เก่งแล้วก็ เลี้ยงลูกมาทั้ง4คนและที่สำคัญเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยมีตำแหน่งโกแต่ว่ารับรายได้สูงสุดถึงเดือนหนึ่ง60,000 บาททุกคนว่าเจ๋งไหมซัคเซสมอร์นะเพราะฉะนั้นวันนี้พร้อมที่จะพบกับเธอหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆพร้อมกับน้องแอล สุดาพรทองสินค่ะ
ไม่มีเพลงเลย
ค่ะสวัสดีค่ะปรบมือขอบคุณพิธีกรที่วันพี่พรยาสิสวัสดิ์ค่ะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะชื่อแอลนะสุดาพรทองฉินค่ะอดีตพนักงานประจำใครเป็นพนักงานประจำ เกือบ20 ปี ล่าสุดวันที่31 ธันวาโดนจ้างออกมานะเพราะฉะนั้นทุกๆคนที่ทำงานประจำอยู่อย่าคิดว่า อะไรนะชีวิตฉันดีอยู่แล้ว อย่ามายุ่งนะคืออยากให้ทุกคนมองที่ซัคเซสมอร์ไว้นะคะว่า สินค้าที่เราต้องกินต้องใช้อยู่แล้วใครมาที่นี่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ
แล้ว
เหมือนกันเลยนะ เข้ามาที่นี่ด้วยปัญหาสุขภาพไม่เปิดใจอย่ามาชวนไม่ชอบไม่เชื่อไม่ใช่ไม่เอา ใครเป็นนะ
เป็น
เป็นมาก่อนนะแต่จุดเปลี่ยนก็คือการที่เราทำงานเครียดจัดๆทำให้ ติดเตียงอยู่2 วัน ทำธุรกิจได้นะ ก็เชื่อว่าพ่อแม่หลายๆคนนะเราลำบากได้แต่ไม่ยอมให้ลูกลำบากถูกไหมคะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ออกจากงานประจำมาเรียบร้อยแล้วมาเปิดธุรกิจรับเหมาส่วนตัว
อืม
รับเหมาส่วนตัวก็คือบริษัทเล็กๆนะ ทีนี้ ล่าสุดอยากจะบอกว่า เราเคยมองซัคเซสมอร์ว่า แฟนเราก็คือผู้รับเหมาเขามั่นคงอยู่แล้วแต่จุดเปลี่ยน อีกอย่างนึงก็คือที่ทำให้เห็นโอกาสในซัคเซสมอร์ที่ต้องวิ่งสุดๆก็คือแฟนเข้าโรงพยาบาลนะ แล้วอยากจะบอกว่าคุณภาพการรักษาอยู่ที่เงินที่คุณพร้อมจะจ่าย
อืม
ยังไม่รักษาเลยคุณต้องวางเงินก่อนนะโรงพยาบาลเอกชนนะ นอนแค่คืนเดียวหมดไป 38,000เป็นเส้นเลือดตีบ
โอ้
เป็น stroke แต่ว่าโชคดีที่ได้กินมารีน่าก็ต้องขอบคุณสินค้าของคุณหมอนะคะทำให้ดูแลสุขภาพได้นะขอบคุณมากเลยทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าสินค้าของซัคเซสมอร์เชื่อว่าทุกคนมีโอกาสป่วยนะ ใครว่าฉันไม่ป่วยบ้างตอนนี้ ไม่มีป่วยกันหมดเลยเหรอ
ได้
มาทุกที่นะยิ่งป่วยยิ่งต้องอยู่กับซัคเซสมอร์นะทุกคนนะคุณหมอนะมีกลยุทธ์ในการพัฒนาสินค้าคือความหลากหลายสินค้าตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกกลุ่มนะคะแล้วก็มีนวัตกรรมเห็นผลเร็วนั่นเองนะคะแล้วก็คุ้มค่าเงินนะคะ แล้วก็ช่วงโควิดเป็นไงคะโรงงานปิดตัวเยอะไหม
เยอะ
เยอะมากไม่เยอะธรรมดา ล่าสุดก็ยังมีปิดอีกนะใช่ไหมโรงไม้โรงอะไรปิดเยอะแยะพนักงานก็กอดคอกันร้องไห้ไปนะแต่ว่าซัคเซสมอร์เราโตสวนกระแสนะทุ่ม115 ล้านสร้างโรงงานเองปรบมือซัคเซสมอร์เลยค่ะ สินค้าตอนนี้เราก็มีทั้งหมด6กลุ่มนะก็มีนูทินอลบริเชียเอสโมเน่เอลี่โฮมแล้วก็โบวิมอร์นะสมาร์ทครีเอชั่นนะมาดูรายละเอียดสินค้าแต่ละตัวนะกลุ่มแรกอาหารเสริมนะ สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกระหว่างบำรุงกับบำบัดเลือกได้เลือกอะไรคะ
บำรุง
บำรุงจริงไหม
จริง
ถามตัวเองจริงไหม
จริง
เอาไม่ได้เป็นคนแบบบำบัดนะเอาจริงๆนะส่วนใหญ่จะบำบัด
เออ
ถ้าไม่เกือบตายกูไม่ไปโรงพยาบาลนะไปหาหมอเอาจริง
จริง
ใช่ไหม
ใช่
ตัวเองก็เป็นคนที่บ้านก็เป็นเชื่อว่าหลายๆเพื่อนในห้องทุกคนในห้องนี้มีโอกาสเป็นแบบนี้นะถ้าคือไม่มีอาการไม่ไปหาหมอจริงนะคะถูกไหม
จริง
ตัวแรกเลยที่จะแนะนำนะไฟโบวี่ใครได้ทานแล้วบ้างคะ สีเขียวนะล้างลำไส้นะ มะเร็งลำไส้เยอะมากนะเพราะอะไรเพราะอาหารการกินที่เรากินเข้าไปทุกวันเพราะฉะนั้น ปิ้งย่างหมูกระทะชาบูอร่อยนะกินแล้วก็ล้างออกแค่นั้นเองนะคะทุกคนนะจะได้สุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็ไฟโบวี่นี้ใครสายดื่มบ้างดิ้งแดงดัง ล่าสุดที่บ้านก็โดนหมอห้ามเรียบร้อยห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะถามว่าไวน์ได้ไหมไวน์มีแอลกอฮอล์ไหมคะ
มี
นั่นแหละนะคะถ้าใครไม่อยากเป็นเส้นเลือดตีบไม่อยากเป็นสโตรกนะบุหรี่งดเหล้าชากาแฟงดนะแต่ว่ากาแฟของเราทานได้อยู่นะเพราะว่ามีครีมเทียมสกัดเย็นนะคะ ตัวต่อไปที่จะแนะนำเลยนะ เอสเวล่านะน้ำว่านใครทานแล้วบ้างคะ
เอา
เขาเรียกว่าดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเนาะเป็นน้ำว่านหางจระเข้พันธุ์บาบาเดซิกเลยนะคะแล้วก็จริงๆวันนั้นไฟเราชาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเทไปให้กินแก้วมันเต็มๆเลย ถึงฟื้นเร็วเนี่ยหมอบอกว่า1 ใน 100นะที่จะรอดได้แบบเนี้ย ไม่งั้นติดเตียงค่ะ วันนั้นให้กินน้ำว่านเลยนะ ก็สำหรับใครที่มีพ่อแม่เป็นเบาหวานความดันนะให้ติดบ้านไว้นะเผื่อฉุกเฉินนะเผื่อฉุกเฉินนะจริงๆนะคะ แล้วก็มารีน่าล้างไขมันออกจากหลอดเลือดนะ ตัวนี้คอลลาเจนผิวสวยนะทีคอลลาพัท ทีคอลลาพัทใครมั่นใจบ้างว่า ผักที่เรากินทุกวันเนี้ยปลอดสารพิษสารเคมีมีไหม
ไม่
นั่นแหละเป็นเหตุผลที่เราต้องกินทีคอลลาพัทเพราะตอนนี้เราไม่ได้ปลูกผักเองใช่ไหมคะ
ได้
ยาฆ่าแมลงสาบที่ตกค้างเยอะแยะนะแล้วก็ถ้าเลือดเราไม่สะอาดโรคต่างๆก็จะตามมานั่นเองนะคะ นะคะเวย์โปรตีนนะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาทานอาหารเช้าหรือว่าอยาก ลดน้ำหนักนะทานดูแลได้นะ แล้วก็ SOD ย้อนวัยเซลล์ในห้องนี้ใครกลัวแก่บ้างคะ
อืม
นะผักผลไม้125ชนิดหมักบ่ม180วันนะพร้อมเสิร์ฟทุกคนนะกว่าจะมาเป็นขวดนี้เราเนี่ย180วันนะไม่ธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นไม่อยากเหี่ยวไม่อยากแก่ต้องจัด SOD นะคะทุกคนคอลลาวี่นะก็เป็นคอล ลาเจนเหมือนกันนะ เป็นรสอะโวคาโดนะอร่อยเหมือนกันนะ แล้วก็นูติก้า ตัวใหม่ของเราจะมีแคนซ่ากับ นูติก้าซูลินแคนซ่าก็สำหรับคนที่ป้องกันนะกลัวโรคมะเร็งนะให้ทานไว้นะคะแล้วก็ นูติก้าซูลินก็สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะถ้าไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเสี่ยงกับไตวายฟอกไตเพราะว่าทานยาโรงพยาบาลหนักก็ให้ทานไว้นะคะแล้วก็สแควร์ ผู้ชายนะคะถ้าไม่เคารพธงชาตินะพอดีมีเด็ก ถ้าไม่เคารพธงชาตินะทานสแควร์อะผู้หญิงก็คิดพัดนะครอบครัวสุขสันต์นะ แล้วก็มารีน่าไปแล้วออริสมินนะ เป็นน้ำมันรำข้าวที่สกัดจากงาดำแล้วก็ช่วยล้างไขมันออกจากหลอดเลือดเราเหมือนกันนะ ครบหรือยังเอ่ยโฟบำรุงสมองใครหลงหลงลืมลืมนะปิดแก๊สหรือยังปิดประตูหรือยังนะรีบกินโฟเลยนะ อัลไซเมอร์กำลังจะมา พี่รู้ตัวเลยใช่ไหม ไม่แปลกนะเป็นเพื่อนกันออกจากบ้านเฮ้ยปิดแก๊สหรือยังปิดน้ำหรือยังนะนะคะก็โฟนะทุกคนเดียบำรุงกระดูกนะปวดข้อปวดเข่าปวดหลังนะเสียกระดูกทับเส้นแนะนำเดียเลยนะคะแล้วก็พาเกตบำรุงสายตานะคะคนที่ ถามว่าตื่นขึ้นมาเราจับโทรศัพท์เลยไหมทุกคน
ได้
โรคเดียวกันนะเพราะฉะนั้นนะตาเราสู้กระแสสีฟ้าไม่ไหวนะให้ทานพาเกตช่วยนะคะนะ ครบแล้วเนาะ มีใครสงสัยตัวไหนก็ถามหลังไมค์ได้นะคะSOD เมื่อกี้บอกไปแล้วนะผักผลไม้125ชนิดนะฟื้นฟูสุขภาพแบบองค์รวมนะ ว่านะก็เสริมภูมิคุ้มกันนะแล้วก็คนที่เป็นความดันเป็นเบาหวานแล้วก็ เสี่ยงสโตรกแนะนำให้ติดตั้งไว้ไฟทวีบอกไปแล้วนะคะ ต่อไปความสวยความงามนะคนไม่ทานอาหารเสริมแต่ว่าผู้หญิงก่อนออกจากบ้านแต่งหน้าทาปากไหมคะ
แต่
ใช่แล้วไม่แต่งนี่สดเดินได้ ต้องแต่งนะไม่แต่งเดี๋ยวผู้ชายจะสวยกว่านะตั้งแต่เราก็มีตั้งแต่นะล้างหน้าด้วยสบู่เคลียร์นะมีโฟมด้วยนะแล้วก็บำรุงก็มีครีมบำรุงนะ แล้วก็แต่งแต้มสีสันบนใบหน้ามีหมดเลยนะรองพื้นกันแดดนะ มีหมดเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น hemp seed oil นะคะสารสกัดจากเมล็ดกัญชงนะฟื้นฟูลึกระดับ ชั้นไขมันเราเลยนะทำให้หน้าเราฟูขึ้นนะมีน้ำตบมีเซรั่มนะมีครีมบำรุงครบเซตนะยกกระชับหน้าได้ใน7 วันนะคะแล้วก็บอดี้เชียร์กลุ่มนี้เชื่อว่าหลายคนใช้หมดแล้วใช่ไหมคะ สบู่แชมพูยาสีฟันเป็นอะไรที่เราต้องใช้นะคะแต่ว่าจะดีกว่าถ้าซื้อที่อื่นซื้อข้างนอกคุณก็ได้แค่เงินทอนแต่ถ้ามาซื้อกับแซ็กซ์มอลรับรองว่าคุณได้เงินก้อนเหมือนรุ่นพี่พี่แน่นอนค่ะนะ ใครเริ่มแบบหลักล้านแบบนี้แล้วคะ อาจารย์โต้งไม่รู้ตัวนะ ก็แนะนำให้ใช้ด่วนนะคะ ยาสีฟันของเรานะคะหลอดเดียว จบครบทั้งบ้านนะไม่ว่าจะลูกไม่ว่าจะพ่อจะแม่ตายายนะใช้ได้แต่คนมีเงินยันคนมีฟันนะจบในหลอดเดียวหลอดนี้เลยนะ เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะก็ใช้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเช้าจรดเย็นได้เลยนะเส้นผมอะไรได้หมดบำรุงผิวหน้าได้หมดนะแล้วก็เด็กถ้าแบบอะไรนะโดน น้ำร้อนลวกโดนไฟไหม้ทาได้ดีมากๆเลยนะ ในที่โฮมกลุ่มนี้ น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานใช้กันหมดแล้วใช่ไหมคะ ผ่านเลยนะ <laughs> เรารู้จักหมดอยู่แล้วเป็นสินค้าที่กลุ่มที่เราจำเป็นต้องใช้เนาะใส่เสื้อผ้าก็ต้องซักจานกินข้าวเราต้องล้างนะที่สำคัญคือเราผ่านการทดสอบด้วยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะเรื่องย่อยสลายตามธรรมชาติ 94% นะเป็นปลอดภัยกับธรรมชาติมากๆเลยนะคะ กลุ่มนี้ Going More นะ Going More ใครมีเพื่อนๆญาติๆทำเกษตรนะคะ โอ้นะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะกลุ่มนี้ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดเนี่ยประมาณกระสอบละ1,000 กว่าบาทนะ หนึ่งกระสอบหนึ่งไร่ก็คิดซะว่าหนึ่งไร่ใช้ต้นทุนปุ๋ย 1,000 แต่ของเราอ่ะจบอยู่ที่แค่300 กว่าบาทนะ ตั้งแต่ เริ่มหว่านจนเก็บเกี่ยวเลยนะก็ ตัวนี้จะเป็นทานฟอร์มนะสูตรหนึ่งนะก็บำรุงรากกับต้นใบนะฝาสีเขียวนะคะ ใช้กับไม่ใช้ต่างไหมคะ ต่างไหมรู้สึกว่าโตเร็วนะคะ สูตรสองนะจะช่วยเรื่องผลผลิตนะดกใหญ่ยาวรสชาติหวานนะแล้วก็น้ำหนักดีนะทุเรียนทานฟอร์มนี่หมูบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะถ้าคนยังไม่ได้ทานเนี่ยต้องหาทานนะ ทานฟอร์มซอยตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ตรงไหนที่บำรุงดินเขาบอกว่าดินดีปลูกอะไรก็งามถูกไหมคะถูกไหมเพราะฉะนั้น โดยส่วนใหญ่เลยอ่ะดินจะเป็นกรด ทานฟอร์มซอยของเราถุงหนึ่งแค่ไม่กี่บาทนะราคาปลีกก็690แต่ว่าใช้ได้ถึง10 ไร่นะคะแต่ถ้าเป็นปุ๋ย ไม่ใช่ปุ๋ยเป็นอะไรนะมูลรวมสัตว์ รถหนึ่งก็10 ไร่นะรถหนึ่งที่เช็คราคามาก็80,000นะคะหนึ่งคันรถที่เทลงไปนะ10,000แต่ของเราเนี่ย600 กว่าบาท690นะอันไหนดีกว่ากันคุ้มกว่ากันนะก็เลือกเอาเลยนะ กลุ่มสุดท้ายจะเป็น Smart Creation ทุกคนทานน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ได้
ใครมีเครื่องนี้ไว้ที่บ้านแล้วบ้าง
เอา
เอาเหมือนกันเลยนะเครื่องนี้อยากจะบอกว่าเป็นเครื่องทำน้ำแร่นะคะเครื่องทำน้ำแร่ที่ช่วยให้ร่างกายเราปรับจากกรดให้เป็นด่างห่างไกลมะเร็งนะแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะเพิ่มแร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมด้วยนะเป็นคนหนึ่งที่มือชาเท้าชานะแต่หลังจากทานน้ำแร่ไปแค่1 เดือนนะลืมไปเลยนะอาการชามือชาเท้านะ ชามือชาเท้าเป็นที่มาของเส้นเลือดตีบหรือว่าสโตรกนะคะทุกคนอันนี้ไม่ได้ขู่นะไม่ได้พูดให้กลัวนะไปหาดูเลยใน YouTube นะถ้าไม่อยากป่วยติดเตียงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตติดไว้นะ คแมกนะคะ นะคะเพื่อดูแลสุขภาพทั้งครอบครัวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสินค้าของซัคเซสมอร์ น่ากินไหมเช้านี้คะ
น่ากิน
เวลาเราเจ็บป่วยเราก็ไปหาหมอเนาะเพราะฉะนั้นเราอยู่ในซัคเซสมอร์มีคุณหมอดูแลพวกเราทุกๆคนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นให้ไว้ใจในผลิตภัณฑ์ของซัคเซสมอร์นะคะแล้วก็ช่วงนี้จะมีพี่เขามาแบ่งปันนะในเรื่องความประทับใจการใช้สินค้าของซัคเซสมอร์เชิญพี่หมูค่ะ
เย้
มีอีกไหมคะใครทานประทับใจตรงไหนก็แบ่งปันได้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วเนาะพี่หมูก็มาแบ่งปันครั้งหนึ่ง ประทับใจนะวันนี้ก็จะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประทับใจในสินค้า ชื่อหมูพามิลาธาตุมณีค่ะ ผู้เปิดโอกาสพี่วันพิพรแก้วสินสวัสดิ์ค่ะ สิ่งที่พี่หมูประทับใจครั้งที่แล้วก็คือพี่หมูมีโรคประจำตัวก็คือมึนชาตามแขนถูกไหมคะ แต่วันนี้บอกได้เลย เครื่องทำน้ำแร่ที่ประทับใจมากๆ สิ่งหนึ่งที่พี่หมูคิดเลยก็คือประหยัด คิดก่อนวันนี้น้ำที่เราต้องใช้ ก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องทำน้ำแร่ติดไว้บ้าน จากที่เคยหิ้วน้ำ เดือนหนึ่งเนี่ยเป็นเงินหลายตังค์มาก แล้วก็ เก็บกวาดขยะด้วยขี้เกียจรู้ขี้เกียจก็เลยตัดสินใจซื้อนะคะ ที่ประทับใจมากๆเลย และอีกสำคัญวันนี้ซื้อเครื่องทำน้ำแร่เครื่องหนึ่งไว้ที่บ้าน ได้ดูแลตัวเองที่จากเคยมึนชาแขนเนี่ย หายไปแบบเกือบ 90% น่ะเอาเกือบ 100% ว่าได้นะคะ เครื่องทำน้ำแร่ที่สำคัญน่ะ เราทำการตลาดได้ง่าย พอเราติดเครื่องทำน้ำแร่ไว้บ้านนะคะทุกคนอยากจะฝากตรงนี้และสำคัญมากๆ เราต้องมีไว้ก่อน เนี่ยที่พี่หมูทำได้ก็คือเดือนนั้นนะขายได้ตั้ง3เครื่องเลยค่ะเพราะเกิดจากตัวเรา วันนี้ ก็อยากจะฝากไว้วันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเราเข้ามาเราอยากแค่มาเอามันกับการได้กินได้ใช้บอกได้เลยว่าที่ซัคเซสมอร์เนี่ยเขาให้เราเลือกที่จะทำวันนี้เราคิดเป็นทำเป็นใช้เป็นเรารอดแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เข้ามาวันนี้แล้วก็สวัสดีเพื่อนเก่าที่เข้ามาเป็นประจำวันนี้ก็ชื่อขอแนะนำตัวเนาะชื่อวันวิสาพันธวงศ์เป็นคนสปป.ลาวนี่เองค่ะ ปัจจุบันก็เป็นแม่ค้าขายอาหารที่โรงงานโตโยต้าที่อมตะนครนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสเนาะอัพสิทธิ์จากกัมพูชาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณโค้ชตลอดเส้นทางคือโค้ชพิสิทธิ์นะคะค่ะ ก็ประทับใจที่เข้ามาในธุรกิจนี้ก็ประทับใจเรื่องสินค้าเหมือนกัน แล้วก็ ประทับใจเรื่องแผนรายได้เหมือนกันค่ะถึงจะได้เยอะ แต่ก็ไม่สิ้นสุดเนาะทุกคนก็อยากมีเวลา มีเวลาที่จะเกษียณไม่อยากทำงานต่อไปก็คืออันนี้ก็คือประทับใจเรื่องสินค้าเรื่อง ไฟตาวี่เนาะเขาแม่แนะนำกินไฟตาวี่ก็กินไปกินมาก็แบบเช้ามากินก่อนกินไปเช้ามาก็โล่งเลยโล่งหมดเลยแบบโอ้ไม่เคยแบบนี้ <laughs> คือเบาอะค่ะเบามากก็กินก็อีกตัวนึงก็คือ SOD เนาะแต่ก่อนนี่อายุน้อยนะคะอายุแค่28แต่ว่ามีน้ำหนัก80กิโล เยอะมากแล้วก็ทั้งดำทั้งอ้วนนะคะก็อยู่แต่ ทำกับข้าวคือกินเยอะหรือเปล่าก็ไม่ได้กินเยอะนะแค่ชิมอะค่ะแต่ก็อ้วนมาก <laughs> แล้วก็กิน SOD กินไปกินมา มันก็ลดลงน้ำหนักก็เหมือนลดลงแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นเพื่อนก็ทักถามไปทำอะไรมาไปทานอะไรมาแล้วก็เลยแนะนำเขาว่ากิน SOD กินไฟตาวี่ค่ะ ก็ดีมากๆก็ ตอนนี้ก็ พยายามจะทำให้ดีที่สุดก็อยากจะสำเร็จกับธุรกิจนี้ค่ะธุรกิจนี้สามารถฝากชีวิตได้ค่ะสามารถทำให้สุขภาพดีขึ้นได้ค่ะขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณผู้แนะนำของเราด้วยนะคะ